นะครับ
มะโนกำสาม
สาม
วจีกำสี่
เจ็ดสี่
ผักชีกำละห้า
สี่ห้า
คะน้ากำละหก
โอ๊ย ไม่ได้มาหาอุปชา
อะไรเนี่ยเป็นอะไรของเองเนี่ยฮะ
อยาก อยากกินผัดผักอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผักชีอะไร หึ
ฝ่าบาทเกิดเรื่องแล้ว
แล้วมาวิ่งเล่นอะไรกันเนี่ยเอ้า
ไม่ได้วิ่งเล่น
ใครเนี่ย
เฮ้ยทำไมมีแต่คนจำกูไม่ได้วะ
ใครอะลูก
ศรรามพ่อ
ศรราม
ศรรามครับ
โธ่
ครับพ่อ
ทำไมสภาพเป็นแบบนี้เนี่ยลูกอื้อศรราม
จำลูกไม่ได้เหรอ ฉันลูกเขานะ
มึงลูกลูกชายเหรอ
ลูกนี่ ขอเบิกอีกสามหมื่นนะพ่อ
พอแล้วพอแล้ว อันเก่ายังไม่คืนกูเลย เดี๋ยวค่อยเพิ่มค่อยขอเพิ่ม
เนี่ย
มานี่มานี่
ชอบ ชอบทวงให้อายคน ไม่คิดว่ากูจะอายมั้ง
อ่าเอาน่ะน่ะ
ทวงจังเลย
ก็เมื่อวานบอกว่าอะไรเล่า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้
อ่า
อืม
แล้วยังนิ่งอยู่อีก
อ่ะแล้วมาทวงอะไรวันนี้แล้ว ผมพูดเมื่อวาน
แล้วเมื่อวานพูดว่าอะไรล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้ใช้
อย่านิ่งสิ
อ่ะแล้วมาทวงอะไรวันนี้ นี่กูบอกแล้วไงทำงานเยอะสมองรวนไปแล้ว เมื่อวานพูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้ ก็ไปเอาของพรุ่งนี้ดิมาทวงอะไรวันนี้แล้วทวงจังเลยทีหลังกูไม่ยืมแล้ว
อืม โอ้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ยืมมายืมมายืมมามายืมมา
ไม่ต้องเลย
ขอให้คุก
อ่าไม่เอาเองนะกูสั่งให้ยืมแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไลน์ไปเอง ส่งไลน์ไป
ไม่เห็นหรอก
ทำไม
กางเกงมึงแบ่งไม่เท่ากันไงวะ
ผ้ามันไม่เท่ากัน
ทำไมนะ
เหมือนมันเหมือนมันอยู่ข้างขวาข้างเดียวไงวะ
เนื้อผ้ามันนี่
ข้างขวาผมเป็นเนื้องอก
มานี่ใช่มามา
รูปร่างเหมือนมันหัวเสือ
จะเมื่อ เมื่อ เมื่อครู่นี้เนี่ยจะพูดว่าอะไรนะผู้หญิง
ไปตามหาพานทองแต่เจอผู้หญิงสวยคนนี้
มาด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ได้มาด้วยกันเขาไล่ปั้มมาฝ่าบาท
ผู้หญิงไล่ปั้ม
จริง
แล้วจะบอกนะว่านี่วิ่งหนีผู้หญิงมา
ใช่
นี่ในแชะ
ฮะ
สองคนนี้วิ่งหนีผู้หญิงมา
อะโถ
ใช่ใช่จริงๆไปครับอีนี่มันไล่ปั้มผมฉันมา
เป็นกูน่าจะปาดให้เอี่ยมเลยเรื่องจริงปล่อยโอกาสทิ้งไปได้ไง
เอามึงเอาไปเลย เป็นไง
โอ้เดี๋ยวกูต่อยแว่นแตก
ไม่อยากจะเชื่อแล้วจะวิ่งหนีผู้หญิงกัน
ไม่เอาไม่เอากระหม่อมฉันไม่ชอบ
เฮ้ห้ากูหน่อยไหมก็ได้ให้กูไปเจอ
เป็นไงในแชะ เกิดอะไรขึ้น
เออตัณหากลับ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เดินไปด้วยตัณหาแต่พอเห็นหน้าแล้วตัณหากลับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
ว่างๆตัดเล็บบ้างนะครับคุณ
เอาเพิ่งต่อค่ะเพิ่งต่อมาวันนี้เลยค่ะ
คุณผู้หญิงได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ค่ะเราแค่หยอกกันนิดหน่อยนะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ชอบมาแตะเนื้อต้องตัวเราทุกทีเลยอ่ะ โอ้ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะแอบดูก่อน เพราะผู้ชายคนนี้มือนิ่มนิ่มเลยนี้ น่าจะหล่อเท่น่าดู เดี๋ยวแอบดูก่อนถ้าหันไปแล้วเขาวิ่งหนีหนูวะ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีเหมือนไอ้สองตัวหมานั่นอีก เดี๋ยวแอบดูใต้เนี่ย
เอ้ย ทำอะไรอ่ะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
น่ะ โหแล้วประกอบยากด้วยตดอ่ะ
โอ้ย ไอ้หน้าสเก็ตตด
อุ้ยนุ่นมึงด่ากูจนติดกางเกงในเลยนะ ทะลึ่งหยาบคาย
อือหือใส่ชุดสีเขียวเหรอ
ใส่
ทำไมเธอหล่อขนาดนี้อ่ะ
สีเมนทัล
พอสี่เมตรแล้วแบบว่าสี่เมตรแล้วก็แบบหล่ออะไรอย่างเงี้ย
คุยกับใครนะบ้าไงนะเฮ้ย
โอ้โห
คุยกับใคร
หนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่
คุยกับน้องสาว
ใช่
น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
สุวา ถ้วยฟู
ถ้วยฟู
ใช
อะไร
่
ไม่ต้องไม่ต้องเสือกกับเขาเขาไม่ได้คุยกับเรานะลูก นั่งเฉยๆลูกชายผมฮะ
คุยกับใครเนี่ย มีลูกชาย
ครับ
ลูกชายชื่อว่า
น้องถ้วยโฟม เอาออกมาใส่ถ้วยฟูฮะ
เออ อย่าใส่ตึงมากเดี๋ยวโฟมหัก
นะ กางเกงใหม่ไม่เข้าใจกูเลย
ผู้ชายคนนี้คือยังหล่อเลย แล้วเขาก็ไม่คันเพราะว่าเขาคือเนื้อคู่ของหนู เมื่อกี้นะเขารู้ว่าหนูก้มลงไปมองเขาอะเขาก็ยอมหนูด้วยนะ เขาทำไงรู้ไหม เขาแลบลิ้นหลอกหนูมานั่นน่ะ
แลบลิ้นหลอก
นิดหนึ่ง
อืม
ขอเดชะ
ว่าไง
ไปแลบลิ้นหลอกเขาไง
เปล่า
ไหนบอกไม่ชอบแหม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปแลบลิ้นหลอกเขาไหม
เนี่ยรอเขาหันหน้ามาเนี่ย จริง
ไม่ได้แลบ แล้วใครแลบ
ๆจะไปรู้ไหม มีใครเขาแลบลิ้นที่ไหน
กูไม่ได้แลบ
ว้าย ไม่เป็นไร ใบไปแล้ว
เฮ้ย คุณครับผมว่าคุณหันหน้ามา
ได้ค่ะจะหันไปให้เห็นหน้าจริงๆ
หันหน้ามาคุยกันเลยดีกว่าคุณ
นี่มา
ยิงเพื่อ ไม่ชอบก็ไม่ชอบกูต้องสุดไม่ชอบดิ ไปไปไปตุ๊ด
มามาดิมามามา
ทำไม
ทำไมฟันหน้าอย่าเรียกกูเลยมา
กูไม่ได้กลัวมึงเนาะ
อ๋อกูก็ไม่ได้กลัวมึงเนาะค่ะ
ทำไมเอ่ยคะ
อะไรก่อนอะไรก่อน
ทำไมเอ่ยคะ
แหมลอยหน้าพูดแล้วอยากถีบหน้าดิ นี่มานี่มา
พูดดีๆกับมันก็ได้มันคงไม่ดื้อมั้ง
แม่งได้เตะผ่าหมาก
เฮ้ย ใจเย็นเป็นอะไรกันเนี่ยอืม
แต่ก่อนแต่ก่อน
คุณครับหันหน้ามาคุยกันเถอะครับคุณ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนับนะ แล้วเราจะค่อยๆหันไปนะ หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว กูไม่อยู่แล้ว
เอาไปเลยนะ
เป็นอะไรกันอ่ะ
ไปเลยนะกูก็ไม่ได้อยากให้มึงอยู่ตรงนี้นะไปไป ไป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 กูเกลียดหน้ามึงไป
ไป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 กูก็ไปอยู่แล้วกูไม่อยากอยู่กับมึงหรอกอีลกหมา
โอ้โหลกหมา
ไปไปไป
อืมลกหมา
ไม่ต้องซูมนะ
นี่
จ้องจ้องขนาดนี้จะดูไส้ลิเกมึง
รูปร่างเหมือนลำไส้หมามึงอะ เหมือนลำไส้หมาเหมือนม้ามเหมือนม้ามที่อยู่ในตัวของจิ้งเหลนน่ะ
โอ้มึงคิดว่ามึงสวยตายเลยอีกระเพาะแพะ มึงไอ้อีเล็บตีนหมา มึงเคยส่องหน้ามึงไหม มึงเนี่ยหน้าคู่กับเมนมึงรู้ตัวเปล่า ไปไหนก็ไปไปเกลียดขี้หน้ามึงไปอีสบู่บูด
อืมสบู่บูดสบู่บูดก็มาโอ้เจ็บปวดมากเลยนะเนี่ย
หน้าเหมือนปลาดุก
โอ้มาดกมาดก
อีไฮยีน่า
ไฮยีน่าก็มานะเนี่ย
นี่อีใบก้อนเหลือง
ไม่ก็อืม โอ้ยเห็นหมัม ไอเห็นหมัม นี่นี่นี่ดูดินี่ดูดูกางเกงนี่โถไอ้เคี้ยตึงไป ทำไม มึงดูที่หน้ากูจากไปอุบาทอนาถา
อ่ะมีอะไรว่ามา มีอะไรว่ามา
เดี๋ยวกูนึกก่อนเดี๋ยวกูนึกก่อน นึกไม่นึกไม่ออกเลยนะ
ว่ามา เออนึกไม่ออกเออนึกไม่ออกเออมีอะไรว่าเออเออเออ
ว้าย ไอ้ชิ้นไป
เอออะไรกินไปไอ้ไก่ปิ้นเออจะมา เอาเอาว่ามามีอะไรพูดมามีอะไรพูดมาเลย อะไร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  อะไร
เดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดกันคิดกัน คิดกัน มีอะไรพูดมาเลย มีอะไรพูดมาเลย
เฮ้ย อะไร
กระซิบมันนะหัวหน้ากระซิบมันให้ด่าผมอะ
ไม่มีอะไร เปล่า
เมื่อกี้ไอเห็นตั้งแต่ไอเห็นหม่ำแล้ว
เป็น อืม
ผมเห็นปากขยับอยู่ไอเคี้ยตึงไปด้วย
เห็น ไม่เห็น
อย่าอย่าอย่ามึงอย่าไปหาว่าเขาเป็นหัวหน้าเขาพูดงั้นได้ไง
เขาไม่ได้พูด
เขาไม่ได้พูด
เอาดีๆอ่ามึงมีอะไรมึงว่ามาอ่ะ
เออ มึงยังนี่
อ่ามึงว่ามา
เดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดกัน เออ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  อ่าไอ้เจ๊กเลี้ยว
โอ๊ ย
ไอ้เจ๊กเลี้ยวอ่ะได้ยินแล้วเจ๊กเลี้ยวอ่า
มึงไปยืนไปแต่กูคิดก่อน
อ่า อะไรนะไอ้ไอ้ไอ้บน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 
ไอ้
หูไม่ดีนี่หีหลัง
โอ๊ย
เฮ้ยทะลึ่ง
โอ๊ย
ใคร
พูดอะไรเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ผมไม่ได้ทะลึ่ง
มึงเขาถ่ายกันเต็มเลยนั่น
กูไม่ได้ทะลึ่ง หีหลังคนจีนนะ
แปลว่า
คนจีนหีหลังแปลว่าหูตึง หีหลังหูตึง
อืม
หูตึง
เออมึงไม่ได้ยินใช่ไหมล่ะ
อ้าว แล้วถ้าหูไม่ตึงอ่ะ
อ่ะหีไม่ได้ลังไง เคลียร์ตึงไป ไปเลยนะ อีเฮียตึงปี
ไว้โข่งเท่าไอเอ้ย ไปไปไป
กระซิบอีกแล้ว
ไป
คุณครับหันหน้ามาคุยกันเถอะครับ
ค่ะได้ค่ะ ทรู สาม ไม่รอด
เดี๋ยว